วันนี้เป็นวันที่ 30 มกราคม เหลืออีก 2 วันในการฟ้าวจูดเฟียง ก่อนที่จะต้องขายไฮ่ขายนาไปเสียค่าปรับ ถ้าผู้ใดจูดอยู่ในช่วงหลังวันที่ 1 กุมภาไปหาเดือนเมษานี่ ปรับ 2 ล้านบาท <laughs> เฮ็ดนามาตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าบ่เคยพ้อเงิน 2 ล้านจักเที่ย เผาเฟียงปีเดียวปีนี้นะผู้ใดเผาละ <laughs> ปรับ 2 ล้านบาท <laughs> ตอนนี้กำลังวันที่ 30 พี่น้องกำลังทำการฟ้าวจูด หม่องที่เคยใช้เป็นสถานที่ประลองยุทธเป็นสนาม ก็ทำการจูดแล้วก็ไถเรียบร้อยแล้ว นี่ฟ้าวเฮ็ด จั่งบ่สุ่มเสี่ยงเสียเงิน 2 ล้าน <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่ลมสิกลับมาอีก เป็นปลายเดือนรอยต่อของวันที่ 30 31 ถ้าผู้ใดสามารถเอาว่าวขึ้นได้ในมื้อนี้ ขึ้นแต่หัวค่ำวันที่ 30 นี่ สามารถลอยลมอยู่ได้จนจบวันที่ 4 ได้เลย คือลมจะยาว มื้ออื่นเช้าลมจะต่อเลย มื้อเช้า 6 โมงเช้าลมก็จะขยับจากที่ คือมื้อนี้ตามแอปวินดี้ก็อยู่ประมาณ 4 ถึง 6 กิโลเมตร ต่อกิโลเมตร 4 ถึง 6 กิโลเมตร หลังจาก 4 ทุ่มไปแล้ว 4 ถึง 6 กิโลเมตร เดิกๆก็สิ 6 กิโลเมตร ก่อนสิแจ้ง 6 โมงเช้าไปหา 7 โมงเช้านี่ก็เริ่มสิหนักขึ้นเป็น 8 เป็น 9 ช่วงสายๆมาก็สิเป็น 10 ช่วงบ่าย 3 บ่าย 4 ของวันที่ 31 มื้ออื่นนี่ ลมเขียว ลม 12 ภาคกลางคืนแรงแน่นอน ลมนรกหน่อย นี่ สามารถมันสิปล่อยข้ามมื้อข้ามคืนได้เลย เพราะว่ากลางเว็นก็มีลม กลางคืนก็มีลม วันที่ 31 วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 ก็อำลาพาจากกันไปสากล <laughs> เพราะว่าโดยปกติถ้าบ่เป็นแปดสองหนนี่ก็ถือว่าจบเดือน 3 ภายในวันที่ 2 ก็คืองานธาตุเสร็จสิ้นเรียบร้อย มันจะฮ้อนในบาดนี่ มันสิเซาหนาว เดือน 3 นี่เขาเจ้าเฮ็ดงานธาตุนี่ เหมือนกับว่ามันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ เป็นความขลัง เป็นความตึงเอาไว้ของเทพยดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลาย ที่ต้องเอาลมหนาวมา ให้พี่น้องไปไหว้ธาตุ งานธาตุจะต้องบ่ฮ้อนอบอ้าวจั่งซี้นะ ว่าคนไปหลายย้านคนฮ้อนคนอ้าว เทวดาพระอินทร์ก็เลยสั่งเทพบุตรผู้มีหน้าที่ของลม ผู้มีหน้าที่ในการหาลมหนาวมา ก็เลยว่าฮอดเดือน 3 เขาเจ้าไหว้ธาตุ นี่ เดือน 3 เพ็งนี่ นี่ ให้เจ้าเตรียมลมหนาวมาเด้อ ว่าซั่น <laughs> มันสิเป็นจั่งซี้ทุกปีนะ บ่หนาวหน่อยก็หนาวหลาย บ่ลมหน่อยก็ลมหลายจั่งซี้นะ แต่ว่าปีนี้แปดสองหน ก็เลยหยับไปเป็นพุ้นล่ะ วันมาฆบูชา แต่ว่าโดยปกติแล้วก็คือสิ้นสุดภายในวันที่ 2 งานธาตุ ลมหนาวก็จะเบิดยามแล่นเบาไป ตอนนี้ก็กำลังทำการจูด <laughs> ผู้ใดสิทำการแสดงมื้อแลงกะสิเดิกๆเนี่ย คันผู้ใดเอาขึ้นได้ก็อยู่ได้ฮอดวันที่ 3วันที่ 4บ่ต้องเอาลงเลย เฮ็ดเข้าสโนให้ดี เบิ่งปีกให้แข็งแรง เตรียมดันลมนรกหน่อย <laughs> นี่มีบ่าวอีแขกดวงหนึ่งมุมมุยทำท่าอัน มุบใหม่มุบใหม่อยู่ซื่อๆนี่ขึ้นแล้วนะแต่ว่าลมมันก็บ่มีหรอกนี่ เบิ่งปลายใหม่มันก็บ่มีลม แต่ว่าปลายยูคามันติงนอมแนมนอมแนมอยู่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าถ้าปลายไผ่ติงนี่ขึ้นได้ แต่ผู้ใดเอาขึ้นแต่หัวค่ำสอดแจ้งจางปางฮอดวันที่ 3จังเอาลง วันที่ 4ยามมื้อแลงพุ่นจังเอาลง <laughs> จังใดก็เพิ่นบ่ได้ยากนำปล่อยเบากะ ฟ้าวไปสุมเฟียงซะก่อนคันผู้ใดมีไร่มีนา เดี๋ยวสิได้เสีย2 ล้านขายไร่ขายนาเด้ <laughs> ย้อนรัฐบาล <laughs>